สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องใหม่กันนะฮะ จริงๆมันก็มาสักพักแล้วนะครับ กับการ์ตูนเรื่องนี้ เรื่องที่มีชื่อว่าคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบนะครับ อันนี้จะเป็นผลงานของ NENE YUKIMORI นะครับ เรื่องราวนะฮะก็จะเล่าถึงนะฮะชิราอิชิจุนตะนะครับ เด็กหนุ่มนักเรียนมัธยมปลายปีหนึ่งนะครับ ผู้เป็นตัวประกอบแสนจืดจาง อยู่ในห้องนะฮะเขาก็จะมีคนคบด้วยน้อยนะครับ พูดคุยกับคนอื่นน้อยมากๆนะครับ ไม่ค่อยมีใครรู้ถึงตัวตนของเขานะครับ แต่ทั้งๆอย่างนั้นนะครับ เขาก็ได้นั่งข้างๆนะครับ คุณคุโบะนะครับ ซึ่งเป็นสาวน้อย สวยๆเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในห้องเรียนเป็นตัวละครที่ทุกคนเนี่ยอยากเข้าหานะครับ แล้วก็อยากคุยด้วยนะครับ ในชีวิตของเอ่อตัวชิราอิชิจุนตะเนี่ยเขาก็อยู่เงียบๆมาเนิ่นนานนะครับ จนกระทั่งเนี่ยคุณคุโบะนะครับ ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นนางเอกเนี่ยในห้องเนี่ยก็คอยเฝ้ามอง แล้วก็คอยแกล้งเขาทุกวันนะครับ นางเอกก็จะอารมณ์ประมาณว่าพยายามไม่ให้ตัวชิราอิชิเนี่ยเป็นตัวประกอบนะครับ ทุกครั้งที่เขาจะทำตัวจืดจางนะครับ อย่างเวลารายงานกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากจะเข้าร่วมหรือว่านั่งเงียบๆก็จะแกล้งนะครับ โดยการแบบถามไปที่ตัวชิราอิชินะฮะว่ามีกลุ่มหรือยังอะไรแบบนี้นะครับ ทำให้ตัวชิราอิชิเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากใจนะครับ ในตอนแรกๆนะครับ เมื่อโดนแกล้งบ่อยขึ้นนะครับ ชิราอิชิเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกเนี่ย เอ้ย คุณคุโบะเนี่ยยังไงยังไงกับเขาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในความคิดเขาเนี่ยก็จะคิดว่าคุณคุโบะคงไม่มีทางมาชอบคนอย่างเขานะครับ ไม่มีทางที่จะมาล้อเล่นอะไรกับเขาอย่างนี้หรอกนะครับ นางเอกเห็นตัวชิราอิชิเนี่ยที่ทำตัวเป็นคนจืดจางอยู่ตลอดเนี่ย เขาก็คอยจะแกล้งชิราอิชิอยู่เป็นประจำนะครับ ก็เลยกลายเป็นความรัก love comedy นะฮะที่เริ่มเปิดฉากในเรื่องราวนะครับ เรื่องราวลักษณะมันจะเป็นตอนๆนะครับ คล้ายๆกับเรื่องของคุณชิกิโมรินะครับ หรือว่าอาจจะเป็น เรื่องอื่นๆนะครับที่ดำเนินเรื่องเป็นแบบตอนๆอย่างเช่น แกล้งนะก็รักซะเลยนะฮะของค่ายเด็กอะไรประมาณนี้นะครับออกแนวขำๆยิ้มๆน่ารักน่ารักนะครับลายเส้นอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับแต่เนื้อเรื่องก็น่ารักน่ารักนะครับเพราะว่าจะมีตัวละครที่เป็นน้องชายของตัวพระเอกอีกคนหนึ่งนะครับที่วาดออกมาในเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับกับตัวนิสัยตัวละครตัวนี้นะครับใครเนี่ยสนใจก็ไปหาซื้อได้นะฮะจากคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบนะครับก็จะจบเป็นตอนๆไปนะครับใครชอบ love comedy น่ารักน่ารักดูสบายๆคล้ายๆกับอ่าโฮริมิยะอะไรประมาณนี้นะครับก็แนะนำให้ไปซื้ออ่านได้นะครับจากค่ายรักพิมพ์ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it.